They are so dead.
เฮ็ดหมดไปเอดี เหี้ย
One enemy
อุ้ยอุ้ย
เอาไงไอ้สัตว์
remaining.
เฮ้ย
One enemy remaining.
เออ
Welcome to my
ไอ้เหี้ย
ย้ายที่ไหม
ใคร
มัน welcome to my world ละ
ก็กลัวที่ไหน
Out of ready. Teleport's ready.
ไอ้เหี้ย
เร็วเดี๋ยวกูตาย
ไอ้เหี้ย
สวย
เออ
You lose. Reload him.
ฆ่ามัน
Cutting through.
Let's go
Last player standing.
เอ้ยกูยิงไปแล้ว
Decoy. Enemy.
หลังเข้านะ
Them. This is too fun.
หลังเข้าหลังเข้า
Here.
behind behind หลังเข้า โอ้โหอยู่นู่นเลย
I would apologize to them, but alas,
AFK สัตว์
เออ
they are dead.
โอ้มันให้กูเม็ดเดียวแกไอ้ไวเปอร์
One less.
เม็ดเดียวเม็ดเดียวก็เอาไปเม็ดเดียวเหมือนกัน
เห็นอะไรอยู่หลายเม็ดเลยนะ
<laughs> กูโดน shutdown กูโดน shutdown
They are so dead.
เน็ตหมด แล้วมั้ง
One enemy remaining.
That's three.
เดี๋ยวแค่หมดแล้วมั้ง
ไอ้เหี้ย
นัดเดียวก็ตายแล้วไอ้เหี้ยไอ้ตอนฮิวตัวเองละ
โอ้โหแม่งหิวแม่งหิว
One enemy remaining.
I don't think so.
ไวเปอร์ไว เปอร์เจ็บ
Spike down A.
Low low.
สวย
I am not cleaning this up.
เออไม่ ต้องตะโกนเจ๊
Ready. Away with you.
Spike down mid.
เฮ้ยสไปดาวนี้
Spike's here.
งานไม่ได้
มันเดินกลับไปแล้วมันเดินกลับไปแล้ว
One enemy remaining.
Poison's gone. Gun here.
Okay, quick break.
Gun here. Spike's here. Gun here.
One enemy remaining.
ตายแล้วเรียบร้อย
Spike planted.
เออ
Defuse this spike. Defuse this spike.
Wall raised.
เฮ้ย
Enemy spotted B.
เป็นไง
Spike down C.
โอ้ย มันไอ้เชี่ยทีมมันเล็งหัวทุกตัวเลยเฮ้ยกู ให้บอกกระโดด
One enemy remaining.
เจอแล้ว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  เอ้ยเก่งนักใช่ไหมโอเมน
This suit is ruined.
เก่งนักใช่ไหม เชี่ยเชี่ยเชี่ยมันจี้ กูวาง slow เลยหมอกวาง slow ไว้แล้ว
โอ้ยเฮียมัง
เฮ้ยกูวาง slow ไว้จะจี้จะจี้
แต่ตี้ไอ้เฮียไอ้สัตว์
กูเอาคืนแล้วได้เวลาได้เวลากูวางแล้ว
เอาละตัวเก่งไปหมดละ
Reloading.
What the fuck
One enemy remaining.
กูโดนอีกสักงั้น
อยู่ไหน
Decoy.
ไอ้เหี้ยมา
You should run.
What the fuck ไปเอดีเฮีย
อุ้ยอุ้ย
สัตว์
อุ้ย วิ่งนะ วิ่งยิงทำไมวิ่งยิงทำไม โอ้โหยิงไม่ทันนะเฮีย
มึงเอาไว้ก็มันตรงสีดิ
ได้เลย
เอาไปมัน กูเตรียมเก็บ เย้
เฮ้ยหลังบ้าน
That's a good spot.
ไอ้เฮียยิงไม่ทันตกใจ
One enemy remaining. Spike down A.
Spike is safe. Enemy spotted C.
เร็ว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  โอ้ยไม่ทัน
Last player
ไม่ทันแล้ว
เอเอเอ
Trap destroyed. Too slow.
Reloading.
Spike planted.
Spotted B.
Spike down mid. One enemy remaining.
Reloading.
Part นี้รูปเศษโคตรเท่เลย
ไอ้ที่มันกำลังชุบอะนะ
เออ และดู part เก่าดิไวเปอร์ปล่อยกินตัวไม่เห็นเท่เลย
ก็ตายเลย